ก๋วยจั๊บญวนของเรา สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำก๋วยจั๊บญวนกินกันค่ะวันนี้เราเตรียมของเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
วัตถุดิบของเราก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บแล้วก็ผักชีรากผักชีแล้วก็โครงไก่นะคะ ไว้ทำน้ำซุปแล้วก็เราจะใส่เป็นหมูยอกับหมูสับนะเราก็จะมาทำน้ำซุปกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่น้ำ
ก็เราก็จะตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย
ใส่ให้หมดเลยนะ ใส่ไปเยอะๆ นี่ทุกคนพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ รากผักชีบางคนก็ใส่แบบสามเกลอให้มันหอมนะทำน้ำซุปอะแต่เราไม่ค่อยชอบเครื่องเทศเราทำกินเองเราทำแบบใส่อยากใส่อะไรก็ใส่ อันนี้เราก็จะใส่เป็นโครงกระดูกไก่ทำน้ำซุป เราก็จะใส่ให้หมด ใส่ลงไป ก็รอให้น้ำมันเดือด
พอน้ำซุปของเราเริ่มเดือดแล้วมันก็จะมีฟองขึ้นมาเราก็ช้อนฟองมันออกนะคะ ให้น้ำซุปมันใสยิ่งขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมูยอแล้วก็หมูสับเราจะทำเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อมาเราก็จะใส่ผงทำน้ำซุปเป็นซุปหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยให้น้ำซุปเรามีความหอมเข้มข้น ตามด้วยเส้นก๋วยจั๊บญวนของเรานะคะ ที่เตรียมไว้อันนี้ใส่ลงไปให้หมดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนวัตถุดิบทุกอย่างนะคะ ให้มันเข้ากัน แล้วก็รอเส้นก๋วยจั๊บสุก พอเส้นก๋วยจั๊บของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ ของเราใส่เป็นไข่ไก่หนึ่งฟอง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก๋วยจั๊บญวนน้ำใสของเรา
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก๋วยจั๊บญวนของเรา เส้นแบบ นุ่มมาก แบบจุกๆเลยเรามา เสิร์ฟกันเลย ใส่ไข่ลงไปด้วย มาทุกคน นุ่มมาก นี่ทุกคนเสร็จแล้วก๋วยจั๊บญวนของเราน่าทานไหม นี่ทุกคนเสร็จแล้วก๋วยจั๊บญวนของเราร้อนๆเลยเราจะใส่พริกลงไปเพิ่มความเผ็ด ปรุงรสตามชอบได้เลยทุกคน สีสันแบบ จ้าเด้อ เส้นแบบเหนียวนุ่ม อืม ทุกคนเอาใส่หมู สับไปด้วย ทุกคนใส่ อืมกระดูกไก่น้ำซุปเรา นมกัดเลย